Doraemon ตอนฟ้าถล่มในวันทานาบาตะ
กลุ่มดาวในฤดูร้อนจะปรากฏใกล้กับทางช้างเผือกเลยมองหาได้ง่าย
โอ้โห
เอ้ยทุกคนทำอะไรกันอยู่เหรอ
คุยเรื่องเซสะกันอยู่นะ
จ๊ะ
เอ๊ะเด็กที่สุงิน่ารู้ไปหมดจริงๆเลยเนอะ
เออ
แหมชมกันเกินไปแล้ว
ไม่เกินไปหรอกช่วยเล่าเรื่องของเซสะให้ฟังอีกเยอะๆทีสินะ
ฮะ เอ้ยของกล้วยๆแค่นั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
เออ
เฮ้ย
แม่ฉันทำบ่อยไป
อ๋อ
อะไรอ่ะ
นี่นะก่อนอื่นก็ต้องยืดหลังให้ตรงขยับนิ้วโป้งเท้าสองข้างมาวางทับกัน รับรองว่าไม่เป็นเหน็บง่ายๆแน่เลย
โอ้ยเหรอ
ไม่ใช่เซสะที่แปลว่าคุกเข่าเซสะที่แปลว่ากลุ่มดาวต่างหาก
สมเป็นโนบิตะจริงๆเลย
อ๋องี้นี่เองนะเข้าใจคำว่าเสสะผิดก็เลยโดนเพื่อนหัวเราะสินะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะพวกนั้นอย่ามาดูถูกที่ฉันไม่รู้จักโอริฮิเมะ ฮิโคโบชิด้วย
เอาโถ เอออ๋ออ้าวโอ้
อะ
ตำนานของทานาบาตะออกจะดังนะโนบิตะไม่รู้จักกันเหรอ
เอ้า แล้ว Doraemon รู้จักอย่างนั้นเหรอ
อ้าวก็ต้องรู้อยู่แล้วสิดีละถ้างั้นฉันจะเล่าให้ฟังเองนะ
เฮ้ยสมก็เป็น
ฮ่า
Doraemon เลยนะเนี่ย
ฮ่าจับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้โหนางคุกเข่านานเกินไป
โดนเหน็บกินแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าย
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วตรงข้างทางช้างเผือกมีนางฟ้าแสนงามแล้วก็ขยันขันแข็งนามว่าโอริฮิเมะอาศัยอยู่
โอ้ยโอ้ยเมื่อยจังเลยโอ้ย
แม้จะถึงวัยมีคู่แต่โอริฮิเมะก็ยังไม่มีคนรู้ใจจนบิดานางรู้สึกสงสารจึงจับคู่ให้นางได้แต่งงานกับฮิโคโบชิหนุ่มเลี้ยงวัวที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทางช้างเผือก การได้พบกับท่านฮิโคโบชิทำให้ข้ามีความสุขมากเลย
ข้าเองก็เช่นกัน
เฮ้อจากนั้นมานะทุกวันทั้งคู่ก็เล่นสนุกกันใหญ่เลย
อย่าวิ่งเร็วสิเดี๋ยวจับไม่ทันนะ รอด้วยสิ
บิดาจึงโกรธแล้วก็ดุว่าหน้าที่ของเจ้าคือการทอผ้าจงกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของทางช้างเผือกแล้วก็ทำงานซะนะ ในทางกลับกันหากเจ้ากลับตัวกลับใจได้ข้าจะให้เจ้าทั้งสองคนได้พบกันปีละหนึ่งครั้งทั้งคู่จึงต้องพรากจากกันท่านฮิโคโบชิเจ้าค่ะ
โอริเมะ
นับแต่นั้นวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่หนึ่งปีมีหนเดียวจึงเป็นวันที่ทั้งคู่จะได้มาเดทกัน
อ๋อ ทานาบาตะคือตำนานแบบนี้เองเหรอ
อ่าจริงสิท่านนายอยากจะได้ศึกษาเรื่องดาวกับกลุ่มดาวแล้วก็ฉันมีของดีๆด้วยนะ เครื่องจำลองตำนานกลุ่มดาว ฮึบอ่า อืมโนบิตะรู้หรือเปล่าว่าดาวเวก้ากับดาวอัลแทร์น่ะคือดาวดวงไหน
ฮะ อืมเดี๋ยวคิดก่อน
หืม
อื
เป็นไง
มคิดอีก คิดนานหน่อยนะโอ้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 
โอ้โหเอ้ย อ่ะ
<laughs> ไม่รู้เลยสักนิดเดียวอ่ะ
อะโถเอ้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้เจ้านี่
ฮะ เฮ้ยมีสามเหลี่ยมขึ้นบนท้องฟ้าด้วยอ่ะ
นั่นเรียกว่ากลุ่มดาวสามเหลี่ยมเป็นจุดสังเกตในการหากลุ่มดาวฤดูร้อน ดาวที่สว่างสุดในนั้นนะนะก็คือดาวเวกาที่อยู่อีกฟากหนึ่งคือดาวอัลแทร์ส่วนอีกดาวคือดาวเดเนฟมีรูปร่างเหมือนกับหางของหงส์
โอ้
แบบนี้เลย
เหรอเฮ้ยแบบนี้เข้าใจง่ายดีจังเลยอ่ะ
ฮ่า ฮ่าดีดีดีแล้วก็ยังทำแบบนี้ได้อีกด้วยนะ ไอ้
โอ้โฮริฮิเมะกับฮิโคโบชินี่
เจ้าเครื่องนี้นะสามารถฉายภาพกลุ่มดาวกับเทพนิยายขึ้นบนท้องฟ้าได้ด้วย
โอ้โห
และนอกจากนั้น
อ่ะยังมีอีกเหรอ
ถ้ากดปุ่มสีน้ำเงินนี่นะนี่
เอ้า ดาวหายไปแล้ว
อยากเจอโอริเมะเหลือเกิน
พอได้แล้ว
ฮะเสียงเสียงเมื่อกี้มัน
เจ็บจังเลย
โอ้โห
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เครื่องนี้ยอดไปเลย
อันนี้ลองถามทั้งคู่ให้ละเอียดกันเลยนะลองดู
เออท่านฮิโคโบชิ
นี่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 
ท่านฮิโคโบชิเจ้าค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
อ่ะเป็นไงไหมอะฮะโนบิตะเป็นไร
คิดถึงเจ้าเหลือเกินอ่ะ
ข้าก็เช่นกัน
ขอดูหน้าเจ้าให้ชื่นใจทีเถิดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะจะทำอะไรกันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
Doraemon
เอ้ย
เอ้ย
โอริเมะ
ท่านฮิโคโบชิเจ้าค่ะท่านฮิโคโบชิ
โอริเมะ
เอ้ยมีอะไรกันนะขอฉันดูมั่งสิมาปิดตาทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอ้ยปิตาปิตาปิตา มันยังเร็วเกินไปสำหรับโนบิตะนะ
โอริเมะ
นี่ตอนนี้นะมันไม่เหมาะที่จะคุยกันหรอก
โอ้ย
มาแหพวกดาวก็มีแบบนี้เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าถ้ามีเจ้านี่คงไม่มีใครล้อฉันได้แน่พรุ่งนี้จะชวนทุกคนมาแข่งดูดาวกันให้สนุกไปเลย
<laughs>
บู
อืม อืม เย้ย นี่แกอะไรเนี่ยเออ ดาวนั่นมันคืออะไรอ่ะ
โนบิตะตื่นได้แล้ว
อืม อื
โนบิตะ
ม อะไรเนี่ยมาปลุกทำไมดึกๆอ่ะ
โถ่เอ้ยนี่ตอนนี้นะดาวสวยมากเลยล่ะ
ไหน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 
วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะมีเมฆทำให้ใช้เครื่องจำลองดวงดาวไม่ได้ วันเนี้ยจึงเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดเลย
แต่ว่าเออตอนนี้ทุกคนก็คงหลับกันไปหมดแล้วอะ
อะโถ่เอ้ย นะไม่ต้องห่วงนะ ใช้กระดิ่งความฝันซะก็เรียบร้อย กริ๊งกริ๊งกริ๊งอิซุกาตื่นได้แล
อิซุกะ
้ว
ไปดูดาวที่หลังภูเขากันเถอะ ตื่นได้แล้วใจแอน
อ่าแล้วเร็ว โอ้กรนอยู่ได้แล้ว
ไปที่หลังภูเขากันเถอะ
อ่ะอ่ะ
เดินไปเดินไป
เหม็น
มาเดินมาเดินตามมาดะดำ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 มาเลยตามมา
เอาทุกคนเดินหน้าเลย เอา ใจแอนทางนั้นมันกำแพงต่างหากเล่า ขึ้นมาถึงจนได้ ว้าว ดาวเต็มฟ้าสวยจังเลย นี่นี่
หนึ่ง
ดูสิทุกคน
อ๋อ
หลับกันหมดเลยไม่ยอมตื่นโถ่เอ้ยทุกคนดูหน่อยสิสวยมากเลยนะจะบอกให้
ก็โถ ดีใจเร็วๆเข้าสิทุกคนตื่นมาดู
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นหน่อย
อืมโทษทีโทษที
โอ้ย หลับกันอยู่นั่นน่ะ
ช่วยไม่ได้นะเอาล่ะทุกคนลืมตาได้ นี่ลืมตา
โทษทีโทษทีเออเคยฉันอยากให้พวกนายได้เห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวสวยๆนะ
ว้าว สวยมากสวยจังเลย
น่า
เหมือนอยู่ในท้องฟ้าจำลองเลย
เอาล่ะงั้นมาดูผ่านกล้องโทรทัศน์สุดหรูของฉันกันเถอะนะ
ช้าก่อน
เอ๊ะอะเดะอะเดะ
ก่อนอื่นฉันจะ สอนพวกนายเกี่ยวกับกลุ่มดาวที่ปรากฏในฤดูร้อนให้เด็กคิดสุงิ นายน่ะ เอ๊ะ รู้หรือเปล่าว่ากลุ่มดาวหงส์นั้นมันอยู่ตรงไหน
เออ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 
<laughs> ไม่รู้ละสินี่ไง
เฮ้ยนั่นเอง โอ้โหยอดไปเลย
เออโอ้
ถ้ามีกลุ่มดาวอื่นที่อยากดูแล้วก็เดี๋ยวฉันจัดการให้
ที่ไหนกันล่ะนายน่ะเอาแต่พึ่ง Doraemon ไม่ใช่หรือไง
เจ้าอุตะ
ว่าแต่ทำไมหงกับตะลุงถึงได้กระพริบสลับกันแบบนั้นล่ะ
ฮะ
เอ๊
ฮะ
เอ๊ะ
นี่ไง
เอ๊ะแล้วทำไมลุงนั่นถึงทำหน้าฟินซะขนาดนั้นน่ะ
เออเอ้ย เฮ้ย
จะเออ
อย่าบอกนะว่ามันพัง
เอ้ย
ไม่หรอก
อืม
ที่เป็นแบบนี้น่ะมันมีเหตุผลอยู่ เทพนิยายกรีกมีเรื่องเล่าว่ากลุ่มดาวหงส์คือมหาเทพซุสแปลงกายเพื่อให้ได้เข้าใกล้หญิงสาวที่ตนแอบรัก เพราะฉะนั้นนะที่เป็นแบบนี้ก็เพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่ากำลังแปลงร่างอยู่ยังไงล่ะ
โหรู้จริงแฮะ
สมเป็นเด็กแค่สุงี้รอบรู้ไปซะหมดเลย
เฮ้ยต่อไปอันนี้มั่งกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส
อะไรนะฮะ
นั่นคือวีรบุรุษในเทพนิยายกรีกผู้ฝ่าผ่าอันตรายทั้งสิบสองสำเร็จเฮอร์คิวลิสยังไงล่ะ
เฮ้ย นี่รอบรู้จังเลยฮะ
แหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แบบนี้มีหวังแพ้เด็กคิสุงี้แน่
คงจะไม่ดีกับอีกฝ่ายเท่าไหร่หรอก เซ็ตตัวเลือกหลากสีแบบสวมลิ้น ลิ้นสีฟ้าก็คือลิ้นช่วยชมใส่แล้วก็จะชมเก่งส่วนนี้ก็คือลิ้นช่วยทะเลาะทะเลาะยังไงก็ชนะ ส่วนสีเขียวก็คือลิ้นคงแก่เรียนช่วยให้พูดได้เหมือนเคยเรียนมา
อ่ะอ่ะนั่นแหละสีเขียวรีบส่งมาเลย
ฮะอ่ะ
อ่ะแอะ อืม
เป็นวีรบุรุษทั้งทีไงหัวทิ่มแบบนั้นล่ะอธิบายดิ
โอ้นั่นสิเนาะ
ฉันพูดเอง ทุกคนที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ
ฮะ
มีคำศัพท์ที่น่ากลัวมาเกี่ยวข้อง
อ๋อเหรอ
เฮอร์คิวลิสคือเด็กที่เกิดมาจากมหาเทพซุสและชายาอาร์มินี แต่ทว่ามหาเทพซุสได้แต่งงานกับเทพีเฮราอยู่ก่อนแล้ว
มีค่าอยู่แล้วแท้ๆแบบนี้อภัยให้ไม่ได้
เฮราก็เลยจัดการสาปเฮอร์คิวลิส กลุ่มดาวนี่ก็เลยมีรูปร่างอย่างที่เห็นไงเล่า
เอ้ยโนบิตะเก่งจังเลย
อืมรู้ลึกจริง
<laughs> จากนี้ไปเรียกฉันว่าผู้ช่ำชองเรื่องดาวได้เลย เอาล่ะทุกคนฉันจะเล่าเรื่องกลุ่มดาวหน้าร้อนให้ฟังต่อนะ จะเริ่มเล่าจากตำนานทานาบะตะที่เป็นเรื่องพื้นๆก่อน โอริฮิเมะกับฮิโคโบชิได้รับอนุญาตเจอกันในคืนทานาบะตะ
โอ้
โอริฮิเมะกับ ฮิโคโบชิยืนตัวติดกันซะงั้น Doraemon นี่จะทำกันเนี่ย
เออคือดูเหมือนเมื่อกี้จะส่งกลับไปทั้งที่ยังตัวติดกันนะนะ
เอา
โนบิตะเรียกลงมาแยกคู่แล้วก็ค่อยส่งกลับเถอะ
เออเออเข้าใจแล้ว
จะใช่อย่าเรียกลงมาพร้อมกันทุกดวงดิ
อ้าวงั้นน่ะ
จะโอ้ยยุ่งแล้ว โอ้ยโนบิตะรีบกดปุ่มสีแดงส่งกลุ่มดาวทั้งหมดขึ้นฟ้าเร็ว
เออจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้แล้ว ลุก
ฮะอ้าอย่าเข้ามานะกลัวนะกลัว
ฮะเออพวกเราก็รีบหนีกันเถอะ
เอ๊ะ ฮะ
ข้าไม่อยากให้พวกเราถูกพรากจากกันอีก
ค่ะ
อืมเราสัตว์น้อย
วู้ โยโฮ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเอาหูฉันจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
อืม <laughs> นานแล้วนะเนี่ย ได้โอกาสออกล่าสัตว์สักทีย่า
โอ้ยเออ หูของฉัน เฮ้ยคึกคักกันใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วล่ะต้องรีบไปจับกลับมานะไม่งั้นนะถ้าเช้าแล้วมองไม่เห็นดาวก็จะส่งกลุ่มดาวกลับขึ้นฟ้าไม่ได้อ่ะ
เออ
เฮ้ยอ่ะเอานี่ไปใช้นะส่วนฉันก็จะรีบซ่อมเครื่องจำลองดวงดาวให้ได้ไวๆเลย
ฉันขอยืมสวิงนั่นหน่อยนะ
หืมเออเออ
เฮ้ยแล้วนายจะเอาไปทำอะไรเหรออ๋อ
ก็จะเข้าไปร่วมพยันตรายครั้งที่สิบสามของเฮอร์คิวลิสยังไงล่ะ
นี่อืม
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่แน่
ว้า
ก็ให้
อ่า
สำเร็จ
อืม
อ่านี่ได้แล้ว
อ่า thank you thank you
เออคือว่า
อ่าฮะ
เออคือ อืมตรงเนี้ยก็มีตัวหนึ่งอะจ้ะ
จะอ๋อ
ไอ้
เอ้ย
เอา
อ๋อ
หน่อยนะอย่ามาเข้าใกล้ชิสุกะนะ
เอ้ย
ดีละทุกคนแยกย้ายกันไปจับมันเถอะเรา
ได้เลย
เอ้ย ร้อง จะร้องเพลงนี้มันมีงูจะร้องยังไงวะ โอ้ย อ๋อ
หูของฉัน
เอ๊ะเอ๊ะผีหลอกจ้า
มาสิ ขอบใจนะ
อ่านั่นดูสิคะท่านนิโคโบชิ
อ๋อ
เดี๋ยวอี
คู่รักที่สนิทสนมกลมเกลียวกันเหมือนกับพวกเราเลยนะ
ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ
ไปกันเถอะโอริเมะ
ค่ะ
เดี๋ยวเถอะ ใครเอาของชิ้นมาเรามาทิ้งไว้ที่นี่อะฮะฮะเออเออเออเปล่านะครับ
เปล่านะ
ไม่ฝีมือพวกคุณแน่นะ เยอะเอ๊ะเอ๊ะ
รอดไปทีฝันดีนะคะคุณตำรวจ
เอ๊ะแล้วของตรงนี้ล่ะเออเดี๋ยวก่อนพ่อหนู เดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ว่าแต่สองคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย
ท่านนิโคโบชิขา
โอริเมะจ๋า
ท่านนิโคโบชิขา
โอริเมะจ๋า
เยอะ
เย้
เอ๊ะ
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นไรหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
เลิกออกไปที
แม่ในเช้าคนหนุ่มคนสาว พ่อเองก็จำได้นะ สมัยที่เพิ่งได้เจอกับแม่นะตอนนั้น
คงจะเป็นการพบกันที่น่าประทับใจสินะคะ
เออถ้าไม่รังเกียจช่วยเล่าให้ฟังทีได้ไหมครับ
จะไล่ฟังดีไหม
หยุดนะ
อย่า
ของฉัน
หยุดนะหยุด
เออเด็กคิสงิไปทางโน้นกันเถอะ
อืม อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ยืมนั่นไปใช้กันเถอะ
เอ๊ะ จะเอาแอปเปิลประดับไปทำอะไรอะฮะ
ตามเทพนิยายกรีกนะดาวมังกรคือผู้ปกป้องแอปเปิลทองคำนะ
อ๋อ
เพราะงั้นบางทีนะมันอาจจะมีปฏิกิริยากับสิ่งนี้ก็ได้
เอาเลย
รอด้วยรอด้วยหยุดนะเอ๊ะ มันหันกลับมาแล้วอ่ะ
เอาละฉันจะจับแกเอง
เข้ามาเลยแซ่
มาสู้กับฉันเนี่ย
ปูของฉัน
ที่
โอ้ปูของฉันไปละ
ว้า
จับเจ้าตัวใหญ่
นี่ไปกิน นี่ เอออุ้ยลูกธนูหมดแล้วอ่ะ
เจอแอปเปิลทองคำ
เออแล้วไง
อืมสำเร็จจริงด้วย
หลับเลยหลับหลับ
ไปไปได้ไงเนี่ย เอาปึ๊บมึง
ตามตำนานเล่าว่ามังกรของกลุ่มดาวมังกรถูกใช้ให้เฝ้าแอปเปิลทองคำโดยไม่หลับไม่นอน แต่ว่าแอปเปิลกลับถูกขโมยไป ระหว่างที่พวกมันม้อยหลับกันอยู่น่ะ
นี่นี่นี่ฮ่าซ่อมเสร็จแล้ว
กลับมาเรียบร้อยแล้ว
ยอดไปเลยขอบใจนะทุกคนนะลำบากแย่แล้วสิท่า
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
จับได้โดยละม่อมเลย
เฮ้
เพราะว่าไอเดียของเดกิซึงิน่าสิ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก
โอ้โหยอดไปเลย อ้าวโนบิตะโอริฮิเมะกับพิโคโบชิล่ะ อ้าวหนีไปแล้วงั้นเหรอ เหลือเวลาอีกไม่มากนะดาวก็จะลับฟ้าไปแล้วพวกเราต้องรีบหาโอริฮิเมะกับพิโคโบชิให้เจอ
หายไปไหนก็ไม่รู้
ทานิโคโบชิ
ฮะ
โอริเมะ
เอ้ย
ทานิโคโบชิ
โอริเมะ
<laughs> ดีมากดีมาก เออ อย่างนั้นงั้นเออจุ๊บ
เอ้ย
เลย
ทั้งสองคนมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อ้าวท่านเองหรอกเหรอ
นี่คือบ้านของเจ้างั้นเหรอเนี่ย
เออทั้งสองคนน่ะไม่รีบกลับขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวได้กลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นะ
<laughs> งั้นก็เลิกแล้วก็แล้วกันนะ ขอสักหน่อยนะ
ขอปฏิเสธค่ะ แม้จะต้องตกนรกเราก็จะไม่แยกจากกันอีก
ถ้ายังไงก็จะให้กลับไปแล้วก็ ช่วยพวกเราได้อยู่ใกล้ชิดกันทีเถอะ
เฮ้ยแบบนั้นมันเกินไปนะ
คือพวกเราเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งดวงดาวไม่ได้หรอก
โย่ที่หนึ่งในญี่ปุ่น
เดี๋ยวเถอะ นี่คิดว่ากี่โมงกี่ยามแล้วฮะ
เอ้ย
แม่แม่จ๋านี่ต่อหน้าแขกนะไม่ต้องโกรธอะไรขนาดนั้นเลยนี่นาจริงมะฮะ
คุณเนี่ยตื่นป่านนี้ยังเลิกพวกเด็กๆ
เออเอ้ยแม่เป็นไรเปล่า
เนี่ยถอดถุงเท้าทิ้งไว้เรี่ยราดอีกแล้วนะ ฉันบอกกี่ทีแล้วว่าถอดเสร็จแล้วไปใส่ตะกร้าผ้านะ
อะไรเนี่ยฉันอุตส่าห์เป็นห่วง แล้วถ้าจะว่ากันละก็เออเธอนั่นแหละชอบเอาปากกาหมึกซื้อฉันไปวางมั่วซั่วไปตลอดเลย
อืมน้อยตลอดงั้นเหรอ
อย่างเขาก่อนอย่าไปไว้ในตู้เย็นนะนี่นะ
เหรอ
จำได้ไหม
ดูสิ
โอ้ย
ในตู้เย็น Doraemon
อย่าหัวเราะสิเดี๋ยวไปตาม
เฮ้ย
ฉันโกรธแล้วนะ
มันคำพูดของฉันต่างหากเล่า
นี่แน่
เอาคืนไป
ตีกันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย เออคือว่าปล่อยทั้งคู่เอาไว้แบบนี้จะไม่เป็นไรเหรอคะคุณ
เออแหมเขาคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกฮะ
อ่าใช่แล้วเขาว่ายิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งสนิทกันนะนะ ใจอ่อยอ่อย
สนิทกันเหรอ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยไม่รู้จักฟังกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ท่านฮิโคโบชิขาพวกเราก็มาสนิทกันบ้างเถอะนะคะ
ได้เลยโอริเมะ มาสนิทกันไม่ให้น้อยหน้าพวกเขาเลยกันเถอะ
ถ้าอย่างนั้นก็
ขอพวกเราร่วมด้วยนะ
จะเอ้า
นี่แน่
โอริเมะ
ขอร้องล่ะรีบกลับกันไปขอร้องเลยรีบกลับกันไปสักทีนะไม่ไหวแล้ว
นี่สามีภรรยาทะเลาะกันบ้างมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่ดูแลนะคะพวกเราจะแยกกลับไปยังที่ของตัวเองนะคะ
เออแยกกันอยู่ก็ไม่เป็นไรเหรอครับ
ค่ะการที่พวกเราได้เจอกันปีละครั้งทำให้เรารักกันดีและมีความสุขแล้วล่ะค่ะ
การเฝ้าคิดถึงโอริเมะตลอดปีก็ได้รสเปรี้ยวอมหวานหลายบรรยากาศหลายรสชาติ
ท่านฮิโคโบชิ
โอริเมะ
จีบกันอีกแล้วอ่ะ
ขอให้พวกท่านมีความสุขตลอดไปนะคะ
มีความสุขเหมือนกับพวกเรานะครับ
อ่าถ้างั้นเอาแล้วนะ นี่
เอ๋ พวกนั้นไม่ใช่แค่พวกแต่งชุดพาเหรดเหรอ
อ้าวเหนื่อยจังเลยอะวันเนี้ยฝันดีนะโนบิตะ
ฝันดี นี่ Doraemon รสเปรี้ยวอมหวานอมขมนี่มันอะไรกันอะ
โถ่โนบิตะยังไม่ต้องรู้หรอกนะ
อืม
อืม
เรื่องวันนี้ฉันขอโทษนะ
ไม่หรอกค่ะฉันน่ะไม่ดีเอง
เดี๋ยวช่วยกันเก็บกวาดกันแล้วกันนะ
นั่นสิคะ